คุณอาจไม่ได้จน เพราะขาดโอกาส แต่เพราะความคิดบางอย่างที่คุณไม่รู้ตัวว่ากำลังฉุดคุณไว้ วันนี้เราจะพาไปสำรวจกับดักความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจคุณเอง ในชีวิตของคนเรา หลายครั้งเรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ไปไหนสักที ทั้งที่เราทำงานหนัก ซื่อสัตย์ อดทน แต่เงินก็ยังไม่พอ ความฝันก็ยังไกลออกไปทุกที เราเริ่มหาคำตอบ บางคนโทษดวง บางคนโทษต้นทุนชีวิต แต่ลึกลงไปอีกชั้น มันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใจเรา และมันไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในหัวเรานี่เอง มนุษย์ทุกคนมีรูปแบบความคิดที่ก่อตัวขึ้นจากวัยเด็ก จากครอบครัว จากประสบการณ์ และจากสังคมที่เราเติบโตมา ความคิดเหล่านี้ฝังอยู่โดยเราไม่รู้ตัว มันกลายเป็นกรอบที่เราคิดซ้ำๆว่า เงินเป็นสิ่งอันตราย คนรวยต้องโกง คนธรรมดาอย่างเราไม่มีทางสำเร็จ หรือแค่พอใช้ก็พอแล้ว คิดแบบนี้มันไม่ได้ผิด แต่มันกลายเป็นกรอบที่ปิดกั้นไม่ให้เราเติบโต ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า belief system หรือระบบความเชื่อ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ subconscious mind หรือจิตใต้สำนึก มันเหมือนกับซอฟต์แวร์พื้นฐานที่ควบคุมชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ความคิดจะนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกจะนำไปสู่การตัดสินใจ และการตัดสินใจนั้นจะกำหนดเส้นทางชีวิต ลองถามตัวเองดูว่าเวลามีคนชวนคุณลงทุน หรือเสนอไอเดียใหม่ๆ ทำไมความคิดแรกของคุณถึงเป็นความกลัวมากกว่าความเป็นไปได้ เพราะในใจลึกๆ คุณอาจจะเคยล้ม เคยเจ็บ หรือเคยเห็นใครบางคนพังมาแล้ว จิตใจคุณเลยสร้างกลไกป้องกันตัวเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นั่นแหละคือกับดักความคิดที่ซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัว ในหนังสือ Think and Grow Rich โดยนโปเลียนฮิลเขาอธิบายไว้ชัดเจนว่าความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่อยู่ที่ความคิด ความเชื่อและความตั้งใจ ความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ความเชื่อเป็นพลังขับเคลื่อน และความตั้งใจคือแรงผลักดันที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ เขายกตัวอย่างคนที่ร่ำรวยหลายคนที่ไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากความคิดที่เชื่อว่าเขาทำได้ และเขาคู่ควรกับความสำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จ มักจะหลีกเลี่ยงโอกาสโดยไม่รู้ตัว คุณอาจไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน ไม่กล้าขายของ ไม่กล้าเริ่มต้น เพราะในใจลึกๆ คุณกลัวคำว่าไม่ดีพอ คุณกลัวล้มเหลว คุณกลัวถูกตัดสิน ความกลัวเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากปัจจุบัน แต่มันเป็นผลสะสมของประสบการณ์และความเชื่อในอดีต การเปลี่ยนความคิดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเริ่มต้นได้จากสังเกตตัวเอง ถามตัวเองทุกครั้งที่คุณลังเลว่า ความกลัวนี้เกิดจากความจริง หรือแค่ความเชื่อที่ฝังมา ถ้าคุณเริ่มเปิดใจตั้งคำถามกับความคิดเดิมๆ คุณก็เริ่มมีโอกาสเห็นทางใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยกล้าลอง ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ คนที่เชื่อว่าเงินมีไว้ใช้ ถ้ามีเยอะจะลำบาก ก็จะใช้เงินแบบไม่วางแผน พอมีมาก็รีบใช้หมด เพราะลึกๆแล้ว เขารู้สึกไม่สบายใจที่จะมีเงินเยอะ เพราะกลัวถูกนินทา กลัวถูกขอ กลัวรับผิดชอบไม่ไหว แต่คนที่มีแนวคิดแบบคนรวย จะมองว่าเงินคือเครื่องมือที่ต้องใช้ให้ฉลาด เขาจะเรียนรู้การลงทุน การบริหารความเสี่ยง และรู้ว่าเงินควรทำงานแทนเรา ไม่ใช่แค่เราทำงานเพื่อเงิน ผมเล่าให้ฟังแบบเพื่อนคุยกับเพื่อน เพราะเราไม่ได้ต่างกันมาก ทุกคนล้วนมีความกลัว มีความเชื่อฝังใจ และมีอดีตที่หล่อหลอม แต่ถ้าเราไม่เริ่มสังเกตมัน ไม่ตั้งคำถามกับมัน มันก็จะคุมเราไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเรากล้าหยุดฟังเสียงในใจตัวเอง และตั้งใจจะเปลี่ยน ถึงแม้จะเปลี่ยนทีละน้อย แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง หากคุณเริ่มสังเกตความคิดตัวเองตั้งแต่นาทีนี้ คุณได้เริ่มก้าวแรกสู่การเปลี่ยนชีวิตแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้าเพื่อปลดล็อกความคิดและปลุกพลังในตัวคุณ
เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีต้นทุน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีมรดกอะไรจากครอบครัว แต่กลับสามารถสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และมีอิสระได้ ในขณะที่บางคนมีจุดเริ่มต้นดีกว่า แต่กลับรู้สึกว่าเดินไปข้างหน้าเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิม คนกลุ่มแรกไม่ได้โชคดี ไม่ได้มีเวทมนต์อะไร แต่สิ่งที่เขามีคือวิธีคิดที่แตกต่าง ซึ่งกลายเป็นรากฐานของการตัดสินใจ และการใช้ชีวิตที่นำพาเขาไปสู่ความมั่งคั่ง หลายคนเชื่อว่าความร่ำรวยเกิดจากการมีโอกาส แต่จริงๆ แล้วโอกาสมีอยู่ทุกที่ เพียงแต่คนที่คิดแบบเดิมมักมองไม่เห็น คนที่คิดต่างจะมองทุกปัญหาเป็นโอกาส มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน มองเวลาเป็นทรัพยากรที่ต้องจัดการอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่ใช้ไปวันๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความสามารถพิเศษ แต่คือกรอบความคิดหรือ mindset ที่แตกต่าง ในทางจิตวิทยา ความคิดเป็นตัวกรองความจริง สมองของเราจะรับข้อมูลมากมายในแต่ละวัน แต่สิ่งที่เราจะเห็นหรือให้คุณค่าขึ้นอยู่กับกรอบความคิดที่เรายึดไว้
เช่น ถ้าเรามีความเชื่อว่าการลงทุนคือความเสี่ยง คนที่ลงทุนคือคนโลภ สมองจะกรองข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อนั้น เราจะไม่อยากเข้าไปเรียนรู้การลงทุน จะมองว่าใครที่พูดเรื่องหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์กำลังหลอกลวง ทั้งที่ในความจริงอาจมีโอกาสดีอยู่ตรงหน้า แต่เรามองไม่เห็น เพราะความคิดของเราบล็อกมันไว้แล้ว ในหนังสือ Rich Dad Poor Dad โดยโรเบิร์ต ที คิโยซากิ ผู้เขียนเล่าถึงความแตกต่างระหว่างพ่อสองคน พ่อแท้ๆที่มีการศึกษาและทำงานราชการ ซึ่งมีความคิดแบบคนทั่วไป กับพ่อของเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจ ซึ่งมีวิธีคิดแบบคนรวย พ่อคนแรกสอนให้เรียนให้เก่งเพื่อได้มีงานดีๆ ส่วนพ่อคนที่สองสอนให้เรียนรู้เรื่องเงินและการสร้างทรัพย์สิน พ่อคนแรกกลัวหนี้ พ่อคนที่สองใช้หนี้เป็นเครื่องมือ พ่อคนแรกทำงานเพื่อเงิน พ่อคนที่สองทำให้เงินทำงานให้เขา ความต่างตรงนี้คือแก่นของแนวคิดแบบเศรษฐี ซึ่งเริ่มต้นจากการตั้งคำถามต่อระบบความคิดดั้งเดิม เศรษฐีไม่ได้คิดว่างานหนักคือคำตอบ แต่เขาคิดว่างานที่มีระบบมี leverage ตั้งหากคือคำตอบ เขาจะมองหาวิธีสร้างคุณค่าที่สามารถขยายผลได้ ไม่ใช่แค่แลกเวลาเป็นเงิน เช่น การเขียนหนังสือ การสร้างธุรกิจ การลงทุนในหุ้น หรือแม้แต่การสร้างคอนเทนต์ที่คนดูได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา อีกอย่างที่คนรวยคิดต่าง คือเรื่องของความล้มเหลว คนส่วนใหญ่กลัวล้มเหลวจนไม่กล้าลอง แต่เศรษฐีรู้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เขาจึงกล้าตัดสินใจเร็ว ลองสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากมัน ในทางจิตวิทยาเรียกแนวคิดนี้ว่า growth mindset คือความเชื่อว่าความสามารถของคนพัฒนาได้ไม่ใช่กำหนดตายตัว ซึ่งตรงข้ามกับ fixed mindset ที่มองว่าความเก่งเป็นพรสวรรค์ ถ้าไม่เก่งก็ไม่ต้องทำ เศรษฐียังคิดต่างเรื่องเวลาและพลังงาน คนทั่วไปอาจใช้เวลาไปกับความบันเทิงระยะสั้น เพื่อคลายเครียดจากงานที่ไม่รัก แต่คนที่มีแนวคิดแบบเศรษฐีจะเลือกใช้เวลาส่วนหนึ่งเพื่อเรียนรู้ เพิ่มทักษะหรือวางแผนอนาคต เพราะเขารู้ว่าทุกการลงทุนลงแรงวันนี้จะให้ผลตอบแทนในวันหน้า ถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนกับการที่คนทั่วไป คิดแค่จะมีรายได้เพิ่ม เพื่อได้ซื้อของที่อยากได้ แต่คนรวยจะคิดว่าจะสร้างกระแสเงินสดจากทรัพย์สินอย่างไร ให้มันจ่ายค่าใช้จ่ายแทนเขา เหมือนมีต้นไม้ที่ออกผลเรื่อยๆ แทนการต้องปีนขึ้นไปเก็บผลใหม่ทุกวัน ความคิดนี้ไม่ได้ซับซ้อน แค่ต้องเปลี่ยนจากการถามว่า ฉันจะหาเงินเพิ่มได้อย่างไร ไปเป็น ฉันจะทำยังไงให้เงินหาเงินแทนฉันได้ แน่นอนว่าการคิดแบบเศรษฐีไม่ได้หมายถึงต้องมีเงินมากก่อน แต่หมายถึงต้องมีความคิดที่เปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับความเชื่อเดิมที่อาจไม่เหมาะกับยุคนี้ เช่น การคิดว่าเงินเก็บในธนาคารปลอดภัยที่สุด ทั้งที่อัตราเงินเฟ้อกำลังกัดกินค่าเงินอย่างเงียบๆ คนที่คิดแบบเศรษฐีจะมองว่าเงินที่นอนอยู่เฉยๆ คือโอกาสที่เสียไป เขาจึงมองหาการลงทุนที่เหมาะสมเสมอ อีกประเด็นที่สำคัญคือความเชื่อเรื่องคุณค่าของตัวเอง คนจำนวนมากไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความสำเร็จ จึงไม่กล้าเรียกค่าตัว ไม่กล้าขายของ ไม่กล้าสื่อสารคุณค่า เพราะกลัวถูกปฏิเสธ กลัวถูกตัดสิน แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาพลาดโอกาส เศรษฐีมีความกล้าที่จะเชื่อในคุณค่า แม้ตอนนั้นจะยังไม่มีคนอื่นเห็นด้วยก็ตาม เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครเห็นคุณค่าของเราได้ ถ้าเราไม่เริ่มเห็นมันก่อน ถ้าให้พูดแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง มันเหมือนกับว่าเวลาเราใช้ชีวิตแบบเดิมๆ เราจะมีเสียงในหัวคอยเตือนเสมอว่า คุณอาจเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนใครหรืออะไรเลย แค่เปลี่ยนวิธีคิด วันนี้เราจะพาคุณไปเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวคุณเอง การเปลี่ยนความคิดอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดูเล็กที่สุด แต่กลับมีพลังมากที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่ง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเริ่มจากความคิด ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ รายได้ สุขภาพ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเอง ทุกอย่างมีรากฐานจากวิธีที่เราคิดและมองโลก แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือ คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าความคิดของตัวเองนั่นแหละ ที่กำลังคุมเกมชีวิตอยู่ มนุษย์เรามีระบบอัตโนมัติทางจิตใจที่เรียกว่าความเคยชินทางความคิด หรือ thinking patterns ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็ก คำพูดของคนรอบข้าง และสิ่งที่เราถูกสอนซ้ำๆมาตลอดชีวิต เช่น บางคนโตมากับคำว่า อย่าฝันเยอะ เดี๋ยวผิดหวัง หรือเงินไม่ได้หาง่ายๆหรอก ทำให้ความคิดเขาถูกฝังโปรแกรม ให้กลัวการเสี่ยง กลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่กล้าเชื่อในศักยภาพตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดแบบนี้จะกลายเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม เช่น ไม่กล้ารับโอกาสใหม่ ไม่กล้าพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่กล้าเริ่มธุรกิจ ไม่กล้าบริหารเงิน เพราะลึกๆ เรากลัวว่าจะล้มเหลว กลัวจะถูกตำหนิ และกลัวจะเสียหน้า ทั้งที่บางครั้งเรามีความสามารถเพียงพอ มีโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่กลับปล่อยให้มันหลุดมือไป เพียงเพราะวิธีคิด ในทางจิตวิทยา แนวคิดนี้สอดคล้องกับทฤษฎี Cognitive Behavioral Therapy ซี บี ที ที่กล่าวว่า ความคิดเป็นตัวกำหนดความรู้สึก และความรู้สึกส่งผลต่อการกระทำ ถ้าเราคิดในแง่ลบ เราจะรู้สึกหมดหวัง และสุดท้ายเราก็จะไม่ทำอะไรเลย และเมื่อไม่ทำอะไร ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน เหมือนเราขังตัวเองไว้ในกรงที่มองไม่เห็น โดยที่กุญแจเปิดกรงนั้นก็อยู่ในมือเรานี่เอง ในหนังสือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle เขาพูดถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ถึงความคิดตัวเอง เขาบอกว่าเราไม่ใช่ความคิดของเรา แต่เราเป็นผู้สังเกตความคิด และเมื่อเรารู้ตัวว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เราก็เริ่มมีอำนาจที่จะเลือกคิดใหม่ได้ทันที การตื่นรู้ว่าความคิดที่เรายึดถืออยู่นั้นไม่ได้เป็นความจริงเสมอ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะความคิดไม่ใช่แค่เรื่องในหัว แต่มันคือรากฐานของการใช้ชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง ก็จะไม่พยายามทำอะไรใหม่ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คุณจะปฏิเสธโอกาสโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณเสมอ คุณก็จะไม่กล้าก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในชีวิตตัวเอง ทุกอย่างนี้คือผลของความคิดที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อย เช่น จากคิดว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังทำไม่ได้ แต่ฉันเรียนรู้ได้ จากฉันไม่เก่งเรื่องเงิน เป็นฉันกำลังเรียนรู้วิธีจัดการเงิน แค่นี้ชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะคุณกำลังเคลื่อนตัวออกจากความกลัวไปสู่ความเป็นไปได้ และจากเป็นไปได้ คุณจะเริ่มลงมือทำ และการลงมือทำจะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ การเปลี่ยนฐานะทางการเงินหรือชีวิตไม่ได้เกิดจากโชค แต่มักเริ่มจากคนที่กล้าคิดต่าง คนที่เชื่อว่าตัวเองควรได้รับชีวิตที่ดีกว่า คนที่กล้ามองไปข้างหน้า แม้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอยู่ในมือ เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้รอให้คุณพร้อมเสมอ แต่มันรอให้คุณเชื่อว่า คุณไปได้ไกลกว่าที่เคยคิด ลองนึกภาพคนที่ใช้ชีวิตด้วยความคิดเดิมทุกวัน ตื่นเช้าไปทำงานที่ไม่ได้รัก กลับบ้านมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า แล้วปลอบใจตัวเองว่ายังโชคดีที่มีงานทำ ทั้งที่ในใจลึกๆ รู้ว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่ต้องการ แล้วก็ผ่านไปอีกปี สองปี สิบปี ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะไม่เคยกล้าคิดใหม่ ไม่เคยกล้าตั้งคำถามกับเส้นทางที่กำลังเดินอยู่ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องลาออกไปเริ่มธุรกิจ ไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นเศรษฐี แต่ทุกคนมีสิทธิ์เลือกคิดแบบที่ไม่ทำร้ายตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์เลือกความคิดที่ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้น ไม่ว่าเราจะมีเงินมากหรือน้อย มีต้นทุนชีวิตแค่ไหน ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนจากภายใน วันหนึ่งภายนอกจะเปลี่ยนตาม สมองของเรามีความสามารถที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเราเริ่มคิดแบบใหม่ๆ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ เราจะรู้สึกมั่นใจขึ้น กล้าตัดสินใจดีขึ้น และดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตได้จริง ถ้าเราคิดว่าเรามี คุณอาจเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนใครหรืออะไรเลย แค่เปลี่ยนวิธีคิด วันนี้เราจะพาคุณไปเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวคุณเอง การเปลี่ยนความคิดอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดูเล็กที่สุด แต่กลับมีพลังมากที่สุดในชีวิตคนคนหนึ่ง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเริ่มจากความคิด ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ ความสัมพันธ์ รายได้ สุขภาพ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเอง ทุกอย่างมีรากฐานจากวิธีที่เราคิดและมองโลก แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือ คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าความคิดของตัวเองนั่นแหละ ที่กำลังคุมเกมชีวิตอยู่ มนุษย์เรามีระบบอัตโนมัติทางจิตใจที่เรียกว่าความเคยชินทางความคิด หรือ thinking patterns ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็ก คำพูดของคนรอบข้าง และสิ่งที่เราถูกสอนซ้ำๆมาตลอดชีวิต เช่น บางคนโตมากับคำว่า อย่าฝันเยอะ เดี๋ยวผิดหวัง หรือเงินไม่ได้หาง่ายๆหรอก ทำให้ความคิดเขาถูกฝังโปรแกรม ให้กลัวการเสี่ยง กลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่กล้าเชื่อในศักยภาพตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดแบบนี้จะกลายเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม เช่น ไม่กล้ารับโอกาสใหม่ ไม่กล้าพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่กล้าเริ่มธุรกิจ ไม่กล้าบริหารเงิน เพราะลึกๆ เรากลัวว่าจะล้มเหลว กลัวจะถูกตำหนิ และกลัวจะเสียหน้า ทั้งที่บางครั้งเรามีความสามารถเพียงพอ มีโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่กลับปล่อยให้มันหลุดมือไป เพียงเพราะวิธีคิด ในทางจิตวิทยา แนวคิดนี้สอดคล้องกับทฤษฎี Cognitive Behavioral Therapy ซี บี ที ที่กล่าวว่า ความคิดเป็นตัวกำหนดความรู้สึก และความรู้สึกส่งผลต่อการกระทำ ถ้าเราคิดในแง่ลบ เราจะรู้สึกหมดหวัง และสุดท้ายเราก็จะไม่ทำอะไรเลย และเมื่อไม่ทำอะไร ชีวิตก็ไม่เปลี่ยน เหมือนเราขังตัวเองไว้ในกรงที่มองไม่เห็น โดยที่กุญแจเปิดกรงนั้นก็อยู่ในมือเรานี่เอง ในหนังสือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle เขาพูดถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ถึงความคิดตัวเอง เขาบอกว่า เราไม่ใช่ความคิดของเรา แต่เราเป็นผู้สังเกตความคิด และเมื่อเรารู้ตัวว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เราก็เริ่มมีอำนาจที่จะเลือกคิดใหม่ได้ทันที การตื่นรู้ว่าความคิดที่เรายึดถืออยู่นั้นไม่ได้เป็นความจริงเสมอ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพราะความคิดไม่ใช่แค่เรื่องในหัว แต่มันคือรากฐานของการใช้ชีวิต ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่เก่ง ก็จะไม่พยายามทำอะไรใหม่ ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คุณจะปฏิเสธโอกาสโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณเสมอ คุณก็จะไม่กล้าก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงในชีวิตตัวเอง ทุกอย่างนี้คือผลของความคิดที่ไม่ได้รับการตรวจสอบ แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อย เช่น จากคิดว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังทำไม่ได้ แต่ฉันเรียนรู้ได้ จากฉันไม่เก่งเรื่องเงิน เป็นฉันกำลังเรียนรู้วิธีจัดการเงิน แค่นี้ชีวิตคุณก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะคุณกำลังเคลื่อนตัวออกจากความกลัวไปสู่ความเป็นไปได้ และจากเป็นไปได้ คุณจะเริ่มลงมือทำ และการลงมือทำจะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ การเปลี่ยนฐานะทางการเงินหรือชีวิตไม่ได้เกิดจากโชค แต่มักเริ่มจากคนที่กล้าคิดต่าง คนที่เชื่อว่าตัวเองควรได้รับชีวิตที่ดีกว่า คนที่กล้ามองไปข้างหน้า แม้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอยู่ในมือ เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้รอให้คุณพร้อมเสมอ แต่มันรอให้คุณเชื่อว่า คุณไปได้ไกลกว่าที่เคยคิด ลองนึกภาพคนที่ใช้ชีวิตด้วยความคิดเดิมทุกวัน ตื่นเช้าไปทำงานที่ไม่ได้รัก กลับบ้านมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า แล้วปลอบใจตัวเองว่ายังโชคดีที่มีงานทำ ทั้งที่ในใจลึกๆ รู้ว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่ต้องการ แล้วก็ผ่านไปอีกปี สองปี สิบปี ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะไม่เคยกล้าคิดใหม่ ไม่เคยกล้าตั้งคำถามกับเส้นทางที่กำลังเดินอยู่ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องลาออกไปเริ่มธุรกิจ ไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นเศรษฐี แต่ทุกคนมีสิทธิ์เลือกคิดแบบที่ไม่ทำร้ายตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์เลือกความคิดที่ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้น ไม่ว่าเราจะมีเงินมากหรือน้อย มีต้นทุนชีวิตแค่ไหน ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนจากภายใน วันหนึ่งภายนอกจะเปลี่ยนตาม สมองของเรามีความสามารถที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อเราเริ่มคิดแบบใหม่ๆ สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ เราจะรู้สึกมั่นใจขึ้น กล้าตัดสินใจดีขึ้น และดึงดูดสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตได้จริง ถ้าเราคิดว่าเรามี